วิธีการปรับฐาน Bluetooth Touch นะครับ อันนี้ของเครื่อง ซี อาร์ สิบ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก อย่างแรกปรับฐานทั้งสี่ด้าน สี่มุมนะครับ ผู้ผิดผู้ผิดขอโทษที สี่มุมนะครับ ให้เท่ากันรองด้วยกระดาษ เอ สี่ นะครับ ให้หัวมันชิด ฝืดหน่อยๆ ไม่ต้องฝืดมากนะครับ ทั้งสี่ด้านเท่ากัน ลองขยับดูนะครับ ให้เท่ากันด้วยกระดาษ เอ สี่ เนี่ยนะครับแบบเนี้ย เนี่ยนะครับ ให้ฝืดหน่อยๆ ไม่ต้องฝืดมาก พอดึงได้นะครับ ทั้งสี่มุมนะครับแล้วก็จับไว้ center ตรงกลางนะครับ แล้วก็เลื่อนเข้ามาตรงกลางอีกทีหนึ่งที่ผมใช้ในการกดนะครับ มือกดเข้าไป กดลงเพื่อให้กระดาษมันเข้าไปได้นะครับ จะออกฝืดๆนิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องถือว่าให้แน่นและฝืดมากเกินไปนะครับ ให้เลื่อนได้นะครับ อ่า จากนั้นเอากระดาษออกนะครับ แล้วมาที่ตัวเครื่องนะครับ ดูแล้วทำตามเลยนะครับ มาที่ Delivering นะครับ กดไปหนึ่งครั้ง หัวที่จะทำการ auto ก็คือหมายความว่า auto คือยังไง auto คือปรับระดับฐานอัตโนมัติทั้งหมด กี่จุดนะ แล้วแต่รุ่น แต่ของผมผมไม่แน่ใจนะครับ ว่า สิบหก จุดหรือเปล่า ก็นับตั้งแต่จุดลงจุด จุดแรกคือจุดที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือวัดระดับฐานก่อนนี่คือ Z offset ที่เราตั้งไว้ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง คือ Z offset ที่ผมตั้งไว้นะครับ นี่คือนับจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง มันก็จะวัดนะครับว่าฐานระดับความสูงต่ำเท่าไหร่ ทำไปจนครบทั้งหมด ของบลูทูธนะครับ ค่ามันก็จะ save เก็บไว้นะครับเวลา save เก็บไว้ปริ้นครั้งต่อไป ก็ จะได้ระดับที่ เที่ยงตรงห่างจากฐานอยู่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสองศูนย์ มิลนะครับ หรือเป็นระบบไมครอนนะครับ ครับผมขอจบการรีวิว เรื่องบลูทูธทัชนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม